ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
คุณคำเพียร มีปัญหาพังผืดที่มดลูก
ค่ะ
แสดงว่าต้องมีอาการก่อนหน้านั้น
ค่ะ
บอกมาก่อนมีอาการอะไรฮะ
มีตอนก่อนที่ประจำเดือนจะจะมานะประมาณวันสองวันจะปวดสองข้างนะปวดมดลูกอ่ะ
ครับ หน่วงหน่วง
จ้ะปวดหน่วงแล้วก็จะปวดมากแล้วก็จะ หลังจะอุ่นๆจะร้อนๆปวดหลัง
ปวด หลังด้วย
จ้ะ
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยๆทีนี้ก็ไปหาหมอหลายที่
อ่าฮะ ครับ
หมอหลายที่ทีนี้ก็ หนูก็ถามคุณหมอก็บอกว่า มดลูกคุณ ไม่ดีไม่สะอาด ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงถึงว่าไม่สะอาด <laughs> ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไร
อืม อืมอืมอืม
ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างในเป็นอะไรถึงคุณหมอถึงบอกว่าไม่สะอาด
ได้ตรวจภายในไหมฮะ
จากตรวจ
มีมีก่อนหน้านี้ก็มีตรวจ
จากตรวจ
อ่าอ่าฮะ
ตรวจแล้วก็ ก็ตรวจมะเร็งปากมดลูก
ก็มีตรวจ
จากตรวจ
แต่ว่า
ทีนี้ พักหลังมาก็คุณหมอก็จัดยาให้พอหาหมอเสร็จคุณหมอก็จัดยาให้ตามอาการที่เราเป็นเราปวด
อืม ครับ
ก็ทานไป ประมาณสัก พักหนึ่งก็ไปหาอีกที่หนึ่ง
อืม
ก็คุณหมอก็บอกว่า เริ่มอาการเริ่มแรกหนูจะถามคุณหมอว่าทำไม หนูถึงไม่สามารถตั้งครรภ์ได้เริ่มแรกหนูถามคุณหมออย่างนี้ก่อน
อ๋อคือยังไม่มีบุตร
จ้ะ
อันนี้อันนี้เหตุการณ์เมื่อกี่ปีมาแล้วครับ
หลายปีแล้วค่ะ
หลายปีมาแล้วอยากมีบุตร
อ่า จ้ะเคยมีบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีก็เลยอยากมีใหม่อย่างเงี้ยน่ะ
อ่า อ๋อคือเคยมีบุตรมาแล้วครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็เว้นระยะไปอยากจะกลับมามีอีกทำไมถึงมีไม่ได้
จ้ะ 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 จ้ะ
ถูกไหมฮะอ่ะแล้วคุณหมอบอกว่า
ค่ะ คุณหมอบอกว่ามดลูกของคุณเป็นพังผืด ข้างละ สองจุดเอ้ยจุดละสองเซนสามเซนสี่เซนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทีนี้หนูก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วคุณหมอถ้าเป็นอย่างนี้อันตรายไหม
ค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆก็อาจจะเป็นซีสต์แล้วก็กลายเป็นมะเร็งปากมดลูกเออช่องคลอดเลยมดลูก
อืม อือหือ
ทีนี้หาคุณหมอเสร็จแล้วคุณหมอก็จัดยาตามอาการที่เราเป็น
ก็เลยยังไม่รู้กันเลยว่ามีลูกได้หรือไม่ได้แต่ว่ากลับให้โรคมาอีกว่าถ้าทิ้งไว้จะมีซีสนะฮะมีเป็นมะเร็งตามมาอีกเอ่อจากสันนิษฐานแรกที่คุณหมอวินิจฉัยบอกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรนะมดมดลูก
ค่ะเป็นพังผืด
ค่ะ คือจริงๆมันเกิดขึ้นได้ค่ะคือพังผืดมดลูกนี่ก็จะเกิดมาจากการมีประจำเดือนนั่นแหละ
อืม
เพราะเรามีประจำเดือนมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะอายุสิบสอง
ครับ
สิบสามอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า เวลาเรามีประจำเดือนเนี่ยผนังมดลูกมันจะต้องลอก แล้วมันก็จะลอกแล้วก็บีบออกมา
ขับออกมาเป็นประจำเดือน
แต่บางทีมันออกมาไม่หมด
ค่ะ
อืม
มันอาจจะติดค้างอยู่ที่ผนังมดลูกหรือหลุดลอดออกไปอยู่ตามอุ้งเชิงกรานอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่ที่รังไข่อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ที่ไหน
ครับ
ทีนี้เนื่องจาก ไอ้สิ่งที่มันหลุดลอกไม่หมดเนี่ยมันคือผนังมดลูกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลามีประจำเดือนอีกทีนึง
อืม
มันก็จะต้องหลุดลอกอีกใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ทีนี้การหลุดลอกอันเนี้ยถ้ามันอยู่ที่อุ้งเชิงกราน
ครับ
มันก็จะก่อให้เกิดบาดแผลเกิดการอักเสบในมดลูกก็เหมือนกันนะฮะจะเกิดบาดแผลแล้วก็มีการอักเสบพอมีบาดแผลการอักเสบร่างกายก็จะสร้างพังผืดขึ้นมา
อืม อืม
นะฮะ
ซึ่งก็เป็นของปกติของแปลกปลอมหรือเปล่าฮะ
และ พังผืดไม่ใช่ของแปลกปลอม
แล้วจะอันตรายไหมฮะ
นะฮะ ก็ อันตรายค่อนข้างน้อยถ้าจะว่าไปนะฮะเพราะว่าการที่
อื ม
จะเกิดซีสก็เกิดจากตัวผนังมดลูกมากกว่าที่มันติดค้างอยู่
อ๋อ
ที่มันกลายเป็นช็อกโกแลตซีสมั่งอะไรมั่งอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม
จะกลายเป็นเนื้อร้ายก็ค่อนข้างยาก
ครับ
ฮะมันจะใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็มองว่ามันไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันเยอะอันนี้ก็ไม่แน่นะฮะ
เขาบอกสามสี่จุด
ถ้ามันมีเยอะหมอก็อาจจะแนะนำให้ผ่าออกขูด
อืม
หาออก
ครับ
ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
และสาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีบุตร
ถ้าผนังมดลูกไม่ดีเตรียมพร้อมไม่ได้มันก็
ด้วยได้ไหมฮะ
ทารกไปเกาะไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วไข่ไปเกาะไม่ได้อยู่แล้วฮะ
อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่ง อืมอ่ะเสร็จ
อันนี้ต้องถ้าจริงๆจะให้แนะนำนะคะ
ค่ะ
ต้องไปหาสูตินารีแพทย์นะคะ
ค่ะ
เอ่อเข้าไปต้องไปตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งได้ไปตรวจไหมฮะ
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ไปตรวจ เสร็จแล้วยังไงฮะอันนี้อันนี้คือ สุดท้ายแล้วมีมีบุตรไหมฮะยังไม่มี
ยังค่ะยังไม่มี
ยังมีไม่ได้อีก
จ้ะยังมีไม่ได้
แล้วใครแนะนำให้มารู้จักกับบิมฮะ
ก็ดูรายการค่ะศึกศึกษาไปที่มีรายการของเอ่อ เอ่อ
ทาง ที เอ็น เอ็น ของเรา
จาก ทีเอ็น เอ็น ของเรา
อ่าฮะ
จ้ะ
แล้วแล้วยังไงฮะ
ก็ดู ศึกษามาเรื่อยแล้วมีวันหนึ่งมา มามาเจอคุณเหมียวนะคะก็พาคุณแม่เขามา
ครับ
มารายการนะคะก็เลยทางครอบครัวเคยเป็นมะเร็งก็เลยดูหน่อยว่าเป็นยังไง
อืม อ๋อกลัวจะเป็นเหมือนกัน
<laughs> ค่ะก็เลยกลัวจะเป็นก็เลยสนใจฟังหน่อยว่าเมื่อก่อนนะดูแต่หนูก็
ผ่านไป
เออ ผ่านไปทีนี้พอมาดูเรื่องแม่คุณเหมียวที่เป็นมะเร็งหนูก็เลยเอาฟังหน่อย มันเป็นอะไรเป็นเอ่อชีวิตใกล้ตัว
กลัวเราจะเป็นด้วย
กลัวกลัวจะเป็นด้วยก็เลยดูดู
อ่าฮะ
ทีนี้พอดูไปเรื่อยๆ พอ ไม่วันหนึ่งโทรศัพท์ไปหาคุณเหมียวเลยโทรไปว่าอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ไปซื้อมาทาน
ครับ อืมเพราะว่าจริงๆแล้วตอนตอนที่ไปพบคุณหมอไปพบแพทย์แพทย์ให้ยามารับประทาน
ค่ะ
คุณหมอบอกไหมครับว่ามีวิธีการรักษาอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยไหมเห็นบอกว่าจะต้องผ่าตรงผ่าตัด
ค่ะต้องผ่าตัดแต่หนูไม่ผ่า เพราะว่าไม่อยาก
อ๋อเลือกเลือกทานยาเอา
จะเลิกทานยาไม่อยากผ่า
อ่าฮะ เสร็จแล้วพอคุยกับคุณเหมียวคุณเหมียวบอกให้ยังไงฮะ
คุณเหมียวก็โทรไปหาว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้ก็เลยไปที่คลินิกของคุณหมอก็เลยซื้อมาทาน
อืม
ซื้อมาทานประมาณสักทานได้ประมาณสักเดือนหนึ่งเวลาประจำก่อนประจำเดือนจะมา เอ๊ะ รู้สึกไม่ปวด <laughs> ไม่ปวดหลังไม่ปวดปีกมดลูกก็เลย
ทานไปเดือนหนึ่ง
จ้ะ
ซึ่งปกติเวลาที่จะมีประจำเดือนจะต้องปวด
เดือน ปวด
กลับไม่ปวด
ไม่ปวด
ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
จ้ะไม่รู้สึกอะไรเลย
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีสัญญาณเตือนสิว่ากำลังจะมีประจำเดือน
อ่าฮะ
ปกปกติประจำเดือนมาตรงเวลาไหมฮะ
ตรงมั่งไม่ตรงมั่งส่วนมากก็จะตรงมากกว่า
อ่าส่วนมากจะตรง
จ้ะเลทก็แค่วันสองวัน
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยว่าจะมีประจำเดือน
จ้ะ จ้ะ ไม่รู้
เออ
ตอนนี้ก็ไม่ปวดตอนนี้ก็เป็น
เออก็ไม่ปวด
ไม่ปวด
เออ สาเหตุเพราะอะไรครับอาจารย์ คือกรณีนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะคล้ายกับกรณีท่านแรกๆหรือเปล่าที่ที่
มาถามคนไม่เคยมีประจำเดือนอีกแล้ว
อาจารย์กับผมก็มีแค่ประจำปีนะฮะ
เอ่อเพราะว่าเขาทานบิมเข้าไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งบิมเนี่ยมัน ตัว GM1 มีฤทธิ์ระงับปวดต้านการอักเสบนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ปวดแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าภายในมดลูกของคุณจะเป็นยังไงอะนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ถ้าให้ อยากจะแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะคะ แพทย์ทางนี้เลย
อืม
คือทางสูตินรีเวชอะนะคะ
ครับครับ
เพื่อดูให้แน่นอนเพราะว่าถ้าอยากมีลูกเนี่ยมดลูกจะต้องสะอาดเพราะตอนนั้นหมอบอกมดลูกไม่สะอาดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
มันอาจจะมีเนื้อเยื่ออะไรหรือพังผืดค้างติดค้างอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ตอนนี้เนื่องจากไม่ได้ตรวจภายใน
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าที่มันไม่ปวดเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่ละเพราะว่า
ครับ
GM1 มันมีฤทธิ์ตรงนี้นะคะ
ทานมานานเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เอ่อ รู้หนูจะทานสามเดือน
ทานมาแล้วสามเดือน
ค่ะไม่ไม่หนูทานตอนปีที่แล้ว
ทานปีที่แล้ว
ชาเดือนเอ่อกรกกรกฎากลางเดือนกรกฎา
อ่าฮะ
ทานได้สามเดือนแล้วหนูจะหยุดไปสองเดือนว่าคอยดูซิว่าปวดไหม
อ่า อืมแล้วเป็นไงฮะ
ก็ไม่ปวด
อ่าแล้วกลับมาทานต่อไหม
ค่ะก็เลยกลับมาทานต่อเพื่อ ดูแลสุขภาพ
คือถ้าพูดไปแล้วก็เกือบปีละ
จ้ะ
เกือบปีแล้วได้ไปตรวจ
ตุตรวจค่ะ
ภายในไหม
จะไปตรวจดูอีกทีตอนเดือนมีนา
เมื่อมีนาที่ผ่านมา
จ้ะ
ผลเป็นไงคะ
ผลบอกว่าคุณหมอบอกว่าเหลือจุดเดียวเซนเดียวเหลือแค่หนึ่งเซน
อ๋อจากเดิมที่เคยบอกมีสามสี่ตำแหน่งเนี่ย
จ้ะ
เหลืออยู่จุดเดียว
เหลือจุดเดียว
แล้วก็เป็นจุดที่ ใหญ่ไหมไม่ใหญ่
เล็ก
เหลือเล็ก
เซน
เซนเดียว
เซนเดียว หนึ่งเซน
แล้วโอกาสจะมีบุตรได้ถามคุณหมอไหมฮะ
ไม่ได้ถามค่ะแค่ว่าแค่ว่า
หรือไม่อยากมีแล้ว
<laughs> แค่ไม่อยากมีมีหรือไม่มีก็ไม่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 คิด
อ๋อไม่กังวลละ
ไม่กังวลขอว่า
กลัวตายละ
<laughs> ขอให้
เพราะว่า
อาการปวดนี่หายไปก็ภูมิใจแล้วอย่างนี้น่ะ
อ๋อดีแล้วแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งที่คุณหมอเคยบอก
ค่ะ
คุณหมอยังบอกไหมฮะว่าดีขึ้น
คุณหมอทีนี้ก็พอคุณหมอบอกว่า หายไปแล้วเหลือแค่เซนเดียว อ้าวคุณหมอถ้าหายแล้วหนูก็ไม่ต้องมาหาคุณหมออีกแล้วสิคุณหมอก็อมยิ้ม
เออ แล้วไม่คิดถึงหมอเหรอ
<laughs> ทีนี้นางพยานก็ยิ้ม
เออ
พอหนูบอกว่าถ้าหนูถ้าหายไปแล้วหนูก็ไม่ได้มาหาคุณหมออีกแล้วหมอก็แค่อมยิ้มเฉย
คุณหมอไปถามได้ถามคุณคำเพียงไหมครับว่าไปทำอะไรมา
ไม่ได้ถาม เพราะว่าคุณหมอเขารอคิวลูกค้าเยอะเออคุณป่วยเยอะ
อ๋อให้การรักษาเยอะคือไม่ถ้าปกติผมสงสัยผมจะถามนะฮะอาจารย์เพราะโดยปกติไม่ถ้าไม่ทำอะไรเลย โอกาสที่พังผืดที่ว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นไปได้ค่ะแม้กระทั่งซีสหรือเนื้องอกที่มีเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะถ้าเมื่อไหร่ระบบภูมิคุ้มกันกลับขึ้นมาดีใหม่นะคะ
อืม อ๋อ อืมอืม
เพราะระบบภูมิคุ้มกันเป็นตัวขจัดสิ่งที่มันไม่ดีของร่างกาย พวกพังผืดที่ไปเกาะอยู่อะไรพวกนี้มันก็ถือเป็นสิ่งแปลกปลอมทั้งนั้น
อืม อืม
นะคะระบบภูมิคุ้มกันจะสามารถจัดการได้
คือพูดง่ายๆร่างกายแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันสมดุล
ค่ะ
เออสมดุลปุ๊บร่างกายก็โอกาสที่จะเยียวยาหรือว่าซ่อมแซมนะอาจารย์พิเชษจะเสริมไหมฮะ
ครับก็คือจบแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้อาการหายดีแล้ว
ค่ะ
ครับ ผมผมเข้าใจว่าที่คุณพูดถึงคุณเหมียว แล้วก็คนที่มาออกรายการ สงสัยว่าจะเป็นคุณณัฐวราใช่ไหม ณัฐวราที่เขามีทั้งซิส มีทั้ง เนื้องอก
จ้ะ
แล้วก็มีทั้งพังผืด
จ้ะ
แล้วก็ก้อนขนาดใหญ่ด้วย
ค่ะก้อนขนาดใหญ่
แล้วเนื่องจากว่าคุณแม่คุณเหมียวเนี่ย เป็นมะเร็ง
ค่ะ
แล้วคุณแม่คุณเหมียวเนี่ยเขาใช้น้ำแคปน้ำหนึ่งซองแล้วก็แคปซูลเก้าแคปซูลต่อวัน
โอ้โห
นะฮะ
อืม
นั่นคือคนที่เป็นมะเร็ง
อืม
แล้วก็หายอาการก็หายนะครับ
ครับ
แล้วคุณณัฐวรามาสัมภาษณ์ในรายการเนี้ยเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาเป็นอาการอย่างเงี้ยก็กลัวจะเป็นมะเร็งก็ใช้สูตรเดียวกัน
ครับคุณแม่
กับคุณแม่ของคุณเหมียว
เออ
แล้วสองเดือนเนี่ยนะ ทั้งสองเดือนสามเดือน
ครับ
ทั้งซิส ทั้งเนื้องอกแล้วก็ทั้งผืดหายหมดเลย
อืม อื
ภายในสามเดือน
ม อืม
โดยใช้ ขนาดค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะคือเก้าแคปซูลต่อวันโดสเหมือนกับคนเป็นมะเร็งนะครับ
อืม
ก็อาการก็เหล่านั้นก็หายบ่อยก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากว่า อย่างที่อาจารย์อำไพพูดอ่ะมันก็สร้างภูมิต้านทานขึ้นมา
ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาแล้วก็เราก็ไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอม
ไอ้เม็ดเลือดขาวของเราก็ทำงานสมบูรณ์ขึ้น
พังผืดอ่าครับก็ทำงานสมดุลนะตามลักษณะปกติของ Operation บิม
อืม ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะคุณใช้ต่อไปคุณก็ อาจจะ ไม่แน่ เดือนหน้าอาจจะต้องไป
มีข่าวดีฮะ
มีข่าวดี
<laughs> เอาละครับขอบคุณมากครับ